สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
หนูเห็นของลุงนะลูก
อืมกระดาษสิขาดนะเฮ้ยบิลสิขาดนะ ล็อกล็อกล็อก สบายดี
จ้าไหมลูก
อ้าว ตะกี้คือตุจ้าเติ้นไอ้เติ้น
ฮะ คุณ
ใส่ลูก สิบบาท
แม่ว่าคันบ่กับบ่บาท อันกีบนั่นโอเค
มันผัดสิตัวบ่ว่าอันนี้มัน โตยังบาทนี่
เฮ้ย กู ยังมา กล้องจ้ะนะหันไปดู
นี่แหละพี่น้องเอ้ย การขายของอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา มื้อลูกค้าหลายก็หลาย มื้อลูกค้าบ่หลายก็บ่หลาย ร้านค้าเปิดใหม่เนาะ โอ้ ผู้ตรวจงาน สองคนเลยผู้ขี่ม้าตรวจพร้อมผู้คานนำหลังพร้อม เอื้อยก็มาแล้วพี่น้อง ไปรับมาแต่โรงเรียนเพิ่นนั่น ฟ้อนนั่น ไปรับซ้อมฟ้อนต้อนรับผ้าป่ามาแต่ไทย มื้อนี้ก็สิซ้อมฟ้อนอีก แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็แม่นบุญเนาะ มีผ้าป่ามาจาก ฝั่งไทย เขาก็สิให้นักเรียน มีนักเรียนแหน่ มี ผู้ใหญ่แหน่ มีเด็กน้อย มีผู้ใหญ่เนาะฟ้อน
ขาดบ่
อ่า
ก็ถ่ายเอื้อเอื้อทำความสะอาดนะ
เอ้ยทำความสะอาดบ่นี่ ป๊าดคือเก่งแท้เนาะ
แต่ที่กระดงมือยังวะ
ทำความสะอาดกินขนมบ่นี่
หายไปเลยหาบาท
อ่าทำทำทำ
งานในตีนรถลูกนะ
ทำ ทำความสะอาดแล้วก็ได้กินขนม
เป็น
ปัดขี้ดินในตีนรถลุงหม้องน้องจับน่ะเด้ ตีนโต๊ะอี้นะ อ่ะคือเก็บแล้ว บ่ลอย เก็บน้องวะ เก็บ
เฮ้ยมันนี่น้องลูก
ปัดในตีนนั่นลอย ในขาตั้งนะ ขี้ดินเออ
แต่ปัดตอนน้องอยู่มันก็ค่อน
ขอบคุณทุกคำอวยพรเนาะวันเกิดน้องเติ้ลมื้อนี้ หนึ่งขวบห้อยระวังมันตึกลงมาใส่เด้อ
ร้อยนะ
ครบรอบหนึ่งขวบพี่น้องหนึ่งขวบเต็ม ตอนแรกว่าสิบ่ได้เป่าเค้กบ่แล้วลุง ลุง ซื้อเค้กให้เพิ่นพี่น้อง สิเป่าเป็นอยู่เค้กนะลูกเป่าเป็นอยู่ดอกคันสอนน่ะ <laughs>
เอเซ่ เอเซ่บ่
รถลิ้นจี่รถมะกรูดรถมะกรูดรถมะกรูดบนเห็น
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอุดหนุนร้านใหม่แหน่เด้อ ของก็เข้ามาหลาย ตลอด ลุงเพิ่นไปรับของมาคุมื้อมื้อนี้ก็ไปเอาบ่เฮ้ย มื้อนี้ก็ไปรับของมาอีกแล้วเนาะ ฝากมาอุดหนุนเด้อเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องกายไปกายมาก็เข้ามาถามก็ได้เนาะ อันนี้รู้สึกว่าเพิ่นเลี้ยวเข้ามาแล้วกาย <laughs> ร้านใหม่เพิ่นก็อยากรู้เด้ มีแต่ เพิ่นเลี้ยวเข้ามาเนาะเฮาโลดลุ้นว่าสิเข้ามาซื้อ กายปึ๊ดโลด ให้เติ้นเว้าเป็นก่อนให้เติ้นออกไปโบก โบกเอาอยู่ทางเลยเนาะไอ้เติ้นเนาะ ก็มิน ว้ายขี้ฝุ่นมันสิมาแย่ดังกัน มันมีแต่ขี้ฝุ่นในรอยของปัดขี้ฝุ่นเนาะ อยากได้ เออไหวเอาไหวเอา ถูเอาถูเอา
ถูเอาลูก
ถูเอาน้ำเอื้อยนะ เร็วๆ พีดอีก พูดนะพีดอีก ว่าไงถูบ่เออถูเอา ถู อิหยัง
ถูเอาลูกถูเอาเลย
ถูเอาเร็ว
นี่นะกะนะกะถู ก็ก็ถูตีนออก
ถูเอาเร็ว ถูเอาก่อน
แม่กินตีน
ถู
ถูลูกถู บ่ต้องเอาออกแต่ถุงให้น้องลูกใส่ถุง
ให้ถูก็บ่ถูเนาะ
ปัดปัดเออปัด เดินเลย
อยากได้อันใหม่อีก อย่าให้เด้อ เออขี้ฝุ่นเข้าตาเลย ขี้ฝุ่นเข้าตาแล้ว
ถ้าอยากได้ถูเอา ถูบ่ให้
เด้ถูเลยลอย น้องถูเอานะ
นะใส่มาสองเดือนใส่
อ๋อ มันก็ถู อ่าน้องอยากได้อันน้อยน้องผู้น้อยเอาอันน้อยเก่ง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  ถูเอานำเอื้อยอีกโอ้ อ้าวอยากได้ อยากได้ตัวใหม่ ยิ้ม เอื้อยนี่เฮ็ดไปฮอดไสแล้วใกล้สิจุบขนมแล้วนี่ ไอ้เติ้นไอ้เติ้นมาพี่ ไอ้เติ้นมาพี่ มาพี่มาพี่ เร็ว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 
มามา
มันสิถูกหัวแตก
ยังเนี้ยยังเนี้ยไปถูกปะ ยังเนี้ยไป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 
คันได้ได้แล้ว บ่ได้ยอม
ไป เอานี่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 
คันได้อยากได้แล้วเนาะ น่ะคันได้อยากได้แล้วบ่มียอม คันบ่เอาออก
จุ๊บ
ห้าร้อยยังอีก
ห้าร้อยบาทจริงมันเบิดห้าร้อยบาทจากออกไปนะ
โย่
ยางรถทัวร์
ลูกค้าพี่น้อง
ห้าร้อยกว่าบาท
ลูกค้า วี ไอ พี
เดี๋ยวเรามา โทรมาโทรถามมัน
เป็นชั่วโมงพู้นบ่จัก
มันไปแหลมสิแต่เบียร์ดูสิของให้
หยัง
โอเค
หยังลูก
เอายังเดี๋ยวนี้
เมื่อแต่คือว่าเขาเห็นแล้วนะวะ
เอายัง
เนาะ
หาหยังถามได้เด้อลูกค้า
กระทามที่หลัง
อิหยังอันนี้วะ
ขอยัน
ย้านเอื้อยเฮ็ดหยัง
ไปสีลูกไปสี
ย่านท่าเองเนาะ
ถามที่หลังมึง
อย่าเว้าแนวนั้นลูกค้า
เออลูกค้ามาเธอเดียวหัวย่าเลย
เจ้อ เออ
มึงมาแต่เดียวมึงก็ยานหมดมึงสีหัว
<laughs> บอก
เอาเห็ดจ้าเดี๋ยวหัว
กระถามที่บ่มีหยังหรอกเขาเห็นอัน
เอาเห็นละเอาเห็นละ
เห็นอันไหน
เอาแกเลยอัน อันนี้นะ อาถามผู้กองหาอันไหนเก็บสิ
ไปติ
แล้วหาเบอร์แล้วบ่เอา
มาเปี้ยหาเจ้า
เอาไหม
อ๋อของเขายังมีอยู่สองอัน
สองสอง
ช่วยก็ช่วย
มีสองตัว
ก็
ความสุข
เอาเดียวนะ
นี่แหละเพิ่นพรนะเนาะ
อืมโอ้ยจะจะได้
จ่ายเงินมา
<laughs>
โอ้
ไปยัง
ย ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
เร็ว เปิดงานใหม่ก็จะมาตีจุกะ
ไฟสิมาติดลูกค้าบ่
จ่ายเงินบาทเด้อ
ไม่เอาเงินกีบเอาเงินบาทนี่แล้วเงินกีบเอามาหายได้
เอามาเด้อ
โอ้ย
เอาอีกนะขนมห่อหนึ่งเป็นสี่สิบยังไรกระชอนหกสิบ
บ่ จะจะว่า
เก้าบาทหนึ่ง
จะจะว่าโคตรลาย
นี่นะขนมห่อละเก้าบาท
เอา หกสิบห้านะ
เพิ่นสิมาเติม
แปดสิบมีเงิน
อยู่นี่ก็มองอันเติมเงินนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่า
เดี๋ยวไปซะ
บัตรเติมเงินเฮาก็มีแล้ว
บ่ไม่ได้มันหน่อย
เออนั่นแหละจะว่าบัตรเติมเงินก็มีแล้วแล้วก็ อยากมาเติมเป็นเดือนก็ได้พี่น้องนำเสาเอื้อยเนาะ
เอาอีกที มีใบสาบใบเดียว
เพิ่นสิอันเติมเป็นเดือน ก็เอาเงินนี่ทุ
อย่านะเรียนนะ
เอามันบ่มีเหตุได้ใส่
<laughs> ไม่ได้เรียนว่ะ
เอาเงิน ทอนเป็นเงินกีบได้บ่ซั่น
เมื่อกี้หกสิบสามหนึ่งไหน
เอาเอาเงินกีบเอา
สิบ สิบ สามพัน ทอนจะพันคือ
คันสิบสามพันก็ทอนห้าสิบเว้ย คันหกสิบสามนะ
มีแต่ใบเยอะมีแต่ใบเนาะ
แล้วอยากให้หมูซื้อ
เก้าสามสิบ
เป็นหนึ่งเขาได้ขาดแต่สาวอยู่
สามสิบ สี่สิบ
เนี่ยคือ คือได้แต่ซ้ำนั่นนี่นะ
ห้าสิบ
บ่
เอา
คือได้แต่ซ้ำนั่น
ตอนห้าสิบเลยเฮ้ย
อันนั้นจะคือให้เฮาหน่อยแน่น่ะคือได้แต่สามสิบอันนั้นนะบ่
อ่า
ไปเติมเงินกับมีอายุ
บ่บ่
เออวันลืมเนาะยังเว้าบ่
จะให้อะไรเท่านั้น
ไม่สองพัน
จบพี่น้อง เติมแบบรายเดือนก็มีเด้อในห้างเฮานี่เนาะ ใครอยากมาเติมเงินก็มาเติมได้ คือเห็น
ตะขบมันหาสิบพัน พอมีแต่สี่หกสิบ หกสิบสาม
เขาเจ้ามาเก็บค่าไฟแล้วบ่มื้อนี้
ใครจะกินแต่หกสามบัตรอะไรหกสอง
อืมเมื่อกี้ได้มาขึ้นไป
เออ
เดี๋ยว
<laughs>
เอาอีกสองพันเนี่ยมาซื้ออีก
ต้องกันเลย
สิ
โอ้ยขาเจ็บคอ
เอาไปอมแน่
ขาเจ็บคอก็ยังอยู่ซื้อ
แม่ค้ารุ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
รุ่นนี้ลุกแล้วมาได้เลยนะ
รูปแล้วนะครับ
เขาเลยลุกลุกซื้อ
แล้วสิเอายัง เอายัง
ใช่ว่าสิกินขนม
เอาได้ไหมไปเอา นี่บุกินได้แต่กูทวง
บ่กินเด้อ
สามบาท
อันนั้นก็อันละยี่สิบบาท แม่นเด้อเนาะเฮ้ย หลอดละยี่สิบบาท คันเป็นแพงนะร้อยยี่สิบ
เมื่อกี้สิบห้าพัน
มันมีหกอันเด้ กินกำไรห้าพันกีบบ่
ขานี่จะเหมือนประมาณ เอาอันนึง
เอาแม่มันเบิดเอา
เอาหมดโลดนะ
เอาเบิร์โหลดก็จะไปซื้อมาใหม่
เฮงก็อยากขาย เฮงก็อยากขาย
มันเบิด
เฮงก็อยากขายพี่น้องเอ้ยเอาโลด
เนี่ยก็อยู่ว่ามันเบิดร้อย
แม่นผู้ใหญ่ใจดีอยากซื้อเครื่องให้น้องซีก็ สั่งมาได้พี่น้อง คันอยากซื้อให้เพิ่นเนาะ
ภาษาบอกว่าอย่าพาเอาเข่าทง
ผู้ใหญ่ใจดีของน้องซีก็
มึงบ่เสือ
อุดหนุนร้านเฮาเดี๋ยวสิให้น้องซีมาเอาฮอดร้านบ่ได้ไปส่งเฮาเน้นให้มาเอาฮอดร้าน
ถ้าเจ้าอยากหาซื้อนะจะหาจะหาผัวให้เฮาก่อน
เออได้สิหาให้
เออ
หาผัวแล้ววันนี้ก็มาถ้ากินดอกเขาก็เมาเอาโลดแค่ลาบ
เ
เออก็ซื้อ
เจ้านี่
ออ
ก่อนจังหา
หาผัวให้ก่อน
จะบ้านก็
ที่หาเนี่ย
เดี๋ยวสิได้หาติดต่อ ผู้บ่าวให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้มาเหมาของในร้านเฮาเพิ่นว่า
นะ
มีแต่ลงตลอดเก๊ะก็ได้
เอามามาเอามาเอาแค่นี้
เฮ้ยแต่พระเจ้ามาซื้อราคาลักเก็ตเนี่ยในบัตรเดียวกัน
อ่ะมันเป็นสองหรือบ่
เออใบละสิบพันกันบัตรเติมเงินน่ะอยู่เก๊ะลุง
เออมันเป็นอะไรคืออันบัตรเดียวกันเลย
ยักษ์ลุงจะว่าบัตรเดียวกัน
จะได้เกาะ
เออ
เอามาดิ มาจำเงินนะ
บัตรราคาลักเก็ตอันนั้นไม่ยังยังขนม
เอา
หลักห้าหลักเจ็ดบ่ บ่มีแต่หลักเก้าบ่
แต่ถ้ามาถามหา <coughs> ลักเก่ากับมี
หลักเก้าน่ะของยูดีเทล
เออ
อ๋อ
มีพี่น้อง
เออแต่เลขหลักหลักห้ากับหลักเจ็ดน่ะสงสัยเครือข่ายเดียวกันเนาะ
สิบพัน สิบพันถ้าเป็นเงินบาทก็สามบาท
สบาย
อืม เอาสิไล่แบบนี้ได้พี่น้องเพราะเงินมันบ่คงที่เนาะ
มันบัตรละยี่สิบบาทบ่
ถ้าเงินกีบในสิบพันถ้าเงินบาทน่ะไล่สามบาท
อืม ในห้างเราก็มีมีอัน
บาทเงินใครขายสหาได้
มีหลักห้ามีหลักเจ็ดมีหลักเก้าเนาะ
เอาอย่างลูก
บัตรเติมเงินพี่น้องมี หลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้าเนาะ
ขายไก่ห้าบาท
มาอุดหนุนกันได้เด้อ มาถามซื้อกันได้
ห้าบาทคือกัน มามา เราจ่ายลุงเลย ห้าบาท
ห้าบาท
พอกินไปแล้วห้าบาทมื้อเช้านี้เนาะ
มื้อเช้านี้กินฟรี
ไม่เงิน เหมือนตอนรอบนี้จ่าย
ห้าบาทสี่พันกีบ เอาไป
ใบห้าบาทจะบ่มีกี่ใบบาทจะบ่ต้อง
นับเบิ่ง บ่จะบ่ได้เบิ่ง เอานั่นแหละ
มันแน่ซีขนาดได้ฮะยังซื้อกินเองเลยนี่
ฮะ
เอามีมันมีลายดิ
ซื้อไปแล้วคนที่ไหน
น่ะอยู่ไสผู้หนึ่งจ้ะ
ไปละแม่
คนนึงนะยังอยู่ป่าอยู่คนนึงนะยังอยู่ป่าอยู่เก๋
กระเท้าหาให้เลยครับ มึงเอามันได้
อยู่ไสอยู่ไส
เห็นหน้าเรา
ผิวได้มีแหละ
ย่างเบิ่งก่อนเด้อลางเทื่ออยากได้หยังลูกค้าก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ทำอยากได้ยังกระสั่งเลยเสียค่ามา
อ่าคันแนวในห้างเราบ่มีเนาะ ก็สั่งเดี๋ยวสิ
เอาลงเลย
เขาเจ้าเอามา
มันบ่เป็นบักดำบักดำมันไปนั่น
คันอ้ายน่ะไปบ่ ป้าเราขึ้นไปเอาขวดน้ำมันบ่
เอามาแล้ว
จังหวะ
เอาไปล้างนี่ ล้างแล้วไปนึ่งไว้
ขวดน้ำมันนะ โอเค
ไหนห้องเจ้ามันเสร็จไปเลยนะมัน
เช็ดเอา
แต่น้ำมันก็บ่อยากบ่เฮ้ย
ทุกคน
โอวัลตินก็มีเด้อซื้อโอวัลตินไปฝากแม่ก็ได้
เพื่อนนี่ก็
ซื้อขนมไปฝากน้องก็ได้เด้อ
บ่อาเปผู้ชาย
ไปฝากผู้ชายใช่อย่างมึง ท้องมาหาบาทนึง
ซื้ออันกาแฟไปฝากพ่อก็ได้เด้อ
เพ่บ่เอาเลยว่ะ ถ้าไปเปผู้ชายว่ะ
อ่า
กินนะพ่อกับแม่นี่
พ่อกับแม่นี่อดเด้อป้าลุงเอ้ย ถ้าไปเปย์ผู้ชายเพิ่นว่า ของเฮาก็เออมี
ไพ่เขาเห็น
หลายอย่าง
เขาอยู่ในไฟสั่งไฟ
หลายอย่างหลายแนวเด้อพ่อแม่พี่น้องยังเอ้ย
จำ ให้บริรับนะมึง จุดคงเตอร์ใหม่บอก
จักเขาเบิ่งในหม้อแบงอันนี้กับจดคงเตยหยัง
มาคู่เดือนหรอก
บอกเราเห็นปกติก็คนธรรมดาเนี่ยห้ามจดขาไฟเลย จดไฟ ไฟ
นี่แหละสินค้าเฮา ขนมอบกรอบก็มีเด้อน้องสีอันละยี่สิบบาท ขนมอบกรอบยี่สิบบาท
ตีราคา
ฮะ
ต้องตีราคา
ดีโดก็มีเด้อ
เขาแบบได้อยู่
ซาวเกาะมาเบิ่งได้อยู่ห้างพี่น้องเอ้ยนี่ อีหยังไอ้นี่เขาเอิ้นแม็กกี้เนาะมิกกี้ก็มีทั้งขวดน้อยขวดใหญ่ รสดีก็มีทั้งน้อยใหญ่ แป้งนัวก็น้อยใหญ่อีหยังเจ้าอยากเสนอหยัง นั่นเฮ้ยโลด
แม่ไม่อยากออกว่าค่ะวันนี้น้ำมะพร้าว
ป้ายมันอยากหลุด
ป้ายพูดบอก
น้ำเย็นๆทางตู้โชว์ก็มีเด้อผู้
ลองลูกซ่าเคยกินจริง
ตู้โชว์ก็มีนี่
สิบบาท
ยี่สิบบาท เออ <laughs> ลา นานไปว่า
ยาก
ลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณน้องซีที่มาอุดหนุนเนาะ
ห้าสิบบาท
ฮะ
ไปซื้อเอา
สี่สิบบาทเพิ่นมาอุดหนุนก็ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
รอบหน้าขึ้นราคาอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี